ที่สองละฤดูกาลนี้ ถ้าเป็น hamstring ถึงสองครั้งแสดงว่าคุณเล่นมากละ และที่แน่ๆนะครับร่างกายมันก็ถึงขีดจำกัดสำหรับอายุน้อยก็จะเหมือนกับอะไรนะเฮเว่นนะของแมนยูอะ ร่างกายมันจะตึงมาเลยแล้วก็เดี้ยงเลย ทีนี้ตัวเลือกของคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยแบ็คขวานะครับเทรนต์ก็ดันมาเจ็บนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังคงจะต้องใช้เจเรลคอนซ่าเพราะว่าโจโกเมสก็บาดเจ็บนะครับส่วนอีกคนนึงอ่ะเจแม็กซ์คอนเนลเนี่ยก็เล่นแบ็คขวาได้แต่ว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่เสี่ยงหรอกก็คงจะใช้เจเรลคอนซ่าเล่นต่อไปในเกมต่อไปในวันในวันที่สองเมษายนเกมที่จะต้องเล่นกับเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์นะครับก็รอดูกันนะครับเพราะไอตัวคอนเนอร์แบรดลีย์อ่ะพยายามที่จะเร่งตัวเองกลับมาประมาณนี้นะครับ แล้วมาต่อกันที่รายงานนะครับผู้เล่นลิเวอร์พูลกี่คนไปเล่นทีมชาติแต่ละที่เล่นที่ไหนบ้าง คือผมเองนะครับก็